ชอบด่านเนี้ยสนุก
เหรอ เล่นเลย
ที่มันมีหลุมแล้วก็สุประจำข้างล่างอ่ะ
เล่นเลย
ซุปเปอร์จามซุปเปอร์จาม
ซุปเปอร์จัม
ซุปเปอร์จิว
ซุปเปอร์จิ๋ว
อ่ะหากูให้เจอจบ
<laughs>
พูดแค่นี้แหละ
โอ้ยเห็นแล้ว
โอ้ย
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 Baby come back to me ค่ะ
Baby come back to me Baby come back to me And now
กำ Baby come back to me
แพ้แล้ว ล่ะ อย่างอย่าคำเลยอย่างนั้น
Baby come to me Come back here baby
<laughs>
ไปเรื่อย ไปเรื่อยอ่ะ
อ่ะอ่ะใครพูดออกไปออกไปฮิวไม่ได้นะจ๊ะออกไปฮิวไม่ได้นะจ๊ะ
โอ้ยกันจุ เฮ้ยเฮ้ยไม่จริงไม่จริง
พูดแค่นี้แหละ พูดแค่นี้แหละ
ว่า พูดว่า
ไปช่องอื่นได้นะมีหลายรูมาก มีทั้งรูหีรูตูดอะไร
อิ ลองลองเดิน
เย็ดๆไปเถอะ
ไม่ได้แทงไม่เดินแล้วกูจะเดินไปไหน
นี่เกิดเนอะ นี่เกิดเนอะ
ไม่คิดมาก่อนก่อนจะพูด ก่อนจะพูดอะไร
เดินเดินไปเหอะนี่เกิดเนอะ
นิดนิดนึงเนาะ
สุภาษิตสอนหญิงแท้ สอนหญิงสองแท้ นั่นนั่นนั่นเขาเล็งจากทางซ้ายน่ะ
เฮ้ยนี่ไม่รับล่ะ
รับอะไร ใครโทรมา
รับไม่รับ
ไม่ต้องมาแคร์อ่ะเปียอีก
อ่ะรออันติที่เกมเลย
อ่ะรอนี่ก่อน
เนี่ยจะมีอันติละ
อีอันนาอีป้าหน้าเฮียแก่เอ้ย
อ่ะมาเอาอะไรเอ่ย
อ่ะเอาเอ้ยฉันโดนบี้ไปด้วย
ติ เพิ่มจะตายแล้วโหกี้มันอยู่ดีรักเลย
<laughs>
เลด
เฮีย เฮีย
เฮีย
ขี้แหก
ไม่ไม่ตอบเลย
เอาแล้วสติหลุด สติ
โอ๊ยพี่ฮะ
ตายหมด
เจ็บจัง
ซับตายหมด ดูแลตัวเอง
อ๋อเหรอ
เกิดขึ้นเองตาม
อันเดินถอยกลับมาบ้าน
ไม่อยาก
ธรรมชาติ
เลย
ตาย
ไม่อยากตาย
ชิว เออ ตายแล้ว
ช่วยที ไม่อยากตายโอ้ย กดทิ้งปืนกดทิ้งปืนนั้นไม่ไม่อยากตาย
กดทิ้งปืนเหี้ยอะไรอะ
บอกให้กดทิ้งปืน แน่จริงมึงก็
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ทิ้งทำไมอะ ไม่ยิงอะ
ชีบอกว่าแน่จริง
แปลว่า
หมาย
ก็ทิ้งปืนมากับกู
อ๋อบอกฝั่งนู้นเหรอ
เออ
โอ้
แน่จริงมึงก็ทิ้งปืนมาตัวตัวอะไรของแม่งก็ไม่รู้
ย ใคร อะไรเออ
มันให้หนูทิ้งปืน
อีบ้า
มึงฮาซิตี้จะตายทิ้ง
แน่จริงก็ทิ้งปืน
โอ้ยบังบังจอกูไอ้ตาลเอ้ยโอ้ยกูจะยิงก็บังจอกู
อ่ะโอ้โห จอเล็กก็
พูดไปก็ไม่ยิง พูดไปก็ไลท์บอย
โอ้ยเจ็บนะ
โอ้ยเต็มเลยตรงตาลเต็มเลย
ใช่ไง
แต่อีแอนนาไม่ช่วยบ้างอะ
ใช่
เอ้ยไอ้เกนจิหนึ่งขีดตายเลือด
เฮ้ยฉันจะโดนไฟลวกเนี่ยน้ำแข็ง พูดผิด
หยิบบนห้องค่ะ
อ่ะช่วยกันหน่อยช่วยกัน
เออเดินลุยเข้าไปไฟไหม้ โคตรกล้าเลยน้องกู
ฉันจะมีดันอีกแล้วห้ามออกไปเปรต
เอออ่ะเลยนะคะ เห็นไหม เนี่ย
<laughs>
ตายนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะที่ดึง
T A R N D I E อ่ะดัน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 
ชาตินี้ยังไม่ต้องออกไปไหนเจอเจดันค่ะ
อ่ะ
อะไรอะไร
อ่ะดันมาดันกลับอย่า ดันมาดันกลับนะคะ
ไปไหนวะ
อ่ะดันเข้าไปอีกมายังมายัง มายัง
<laughs> ทำไมเหมือนยืนยืนยืนคนเดียวเลยอ่ะ
ว้าย มันเอ้ยมันเอากูมันเอากูช่วยช่วยที
ช่วยทีไอ้ชีดัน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 มาแล้วค่ะ
ตายมันตายยิงปืน
เฮ้ยมีคนลักลอบมาเกาหลีเกาหลีลักลอบตมจับหน่อยค่ะตม
ผีน้อยอะ
สีน้อยเลย
ผีผีน้อย อ่ะเก็บหมดละ
อ่ะมาประจันบานหน่อย
ว้าย
อ๊ะไปไหนอ่ะ อีกแล้วอีนี่อีนี่มันอารุมันเฮทลิน
มันมากแม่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 พ่อ ไอ้โดด หมดเลย มันมันอันติอันติคนตอแหลระวัง ตายแล้ว ลิงมาช็อตฉันลิงไหม
ฮิวอยู่นี่
กิริโกะ โอ้ยมาหากูคนเดียวเลย
น่าจะการฮิวมันก่อน
เออดึงกูซะ
อืม ไปให้แม่บนสวรรค์มึงอะ
เออไปให้แม่มึงเป็นพยาบาลนู่นดอก
เออ
ยิงกูโดนปะจ้าโดนจ้า อ่ะปิรีบ
แล้วบอกเพิ่งอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวเข้ามา
รีบอึบไหลยกอึบเยอะ
อะไรอ่ะ
บอกเบกบอกเบกปล่อยลูกเหลืองเดียว
ลูกเหลือง
ลูกเหลืองอะเอฮิวอะไม่ต้องกดปล่อยลูกม่วง
เออปล่อย
โอ้ยสงสารหมา
ปล่อยแต่ม่วง
เออ
ตีตัง
ว้ายแรงมาก แรงมากแม่
สงสารตัวเองก่อนอะเนี่ย
แม่แรงมาก แม่
แม่พูดว่าอะไรนะ
พี่เกตตะโกนนี่
แม่ ค่ะ
เฮ้ยมันมากับกิริเกต
โดนค่ะโดนแล้วค่ะ เบคทำเฮียอะไรสักอย่างสิ ให้กูไม่ตาย มึงต้องฮิวกู
ทอมป้าแม่งเดินดุ่มๆมายิงเลยเฮีย
มันกดขอเพื่อนฮิวไงวะ
กด
ตัว
กด X
เออ ปุ่มอะไรอะ ปุ่ม
มันต้องเติมมันจะมี ตอนที่มันแบบเริ่ม
เติมได้เรื่อยๆค่ะ
โอ้ตกใจ ผู้หญิงยังเบ
เบคเอ้ยไม่ใช่ไอตาลอยู่คนเดียว
อ่ะยังขอ ฮิวจากกูอีก
ใช่ใช่เรื่องก็ประมาณเนี้ยแหละ
อ่ะ ตอนนี้แหละ
มันมีมันมันมีซอมบราอยู่ในนี้ไง
Location
เฮ้ยอีมอยล่ามาดูดมึงอีปิ ดูดกูด้วยค่ะ
ดีละ
ตายเหี้ยเฮ้ย
เดี๋ยว ไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรมาอีกวะ
มันเอาริปเปอร์มา ใครตายอ่ะ
เดินต่อเดินต่อ
อันฟื้นคืนชีพอีดำ
ไอ้เหี้ย เหี้ย
รถ รถ ambulance มา
นางงาม นางงาม
เหี้ยแม่ง
เชียร์นางงาม
ไปกว่าได้ปะล่ะไอสัตว์ อ่ะไอเหี้ยหุ่นยนต์บังระเบิดกู
อ่ะรู้เรื่อง เฮ้ย Reaper อ้อมข้างหลัง Reaper อ้อมข้างหลัง
รับทราบ ขอเอาอยู่ตรงรถก่อนแล้วกัน
แอนนามาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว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 
ชนะแล้วโว้ย
แอนนามาแล้ว
อีเหี้ยนี่วางยากูอีกแล้วไอ้สัตว์
แอนนาห้ามฮิว
ชนะอีกแล้ว
ชนะแบบนี้อีกแล้วชนะแบบขี้แตก
เออหน้าหนังแตก เหี้ย
เฮ้ยอีมอยล่ามาดูดมึงอีปิ ดูดกูด้วยค่ะ
ดีละ
ตายเหี้ยเฮ้ย
เดี๋ยว ไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรมาอีกวะ
มันเอาริปเปอร์มา ใครตายอ่ะ
เดินต่อเดินต่อ
อันฟื้นคืนชีพอีดำ
ไอ้เหี้ย เหี้ย
รถ รถ ambulance มา
นางงาม นางงาม
เหี้ยแม่ง
เชียร์นางงาม
อ้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ฮิวมันตายแล้วฮิวมันตายแล้ว ฮิวมันตายแล้ว
เออรู้แล้ว
เออ
อีห่า รู้แล้วค่ะ
โอ้ยวายวายวายเอ๊ะโอ้
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวมึงดูน้องกูค่ะอันติทั้งหมดทีมแน่
จ้าอันติเมทไม่ใช่
ไม่ได้สักตัว
มันอะ มันล็อกอะเมื่อกี้มัน
ขอโทษขอถอนคำพูด
เอายึดยึด
อมตะ
ค่ะ
ยึดยึดให้ได้ยึดให้ได้ยึดให้ได้ตัว
ทำไม
อีแทงมันมาล้วงอ่ะ
อ
เนี่ยีเอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลย แทงชีเล่นเกมเป็นละ ไม่ได้เหมือนตามเมื่อกี้
ใครนะ
แทงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้เหมือนใครนะ
ไม่ได้เหมือนตามเมื่อกี้โอ้โห
ไม่ได้เหมือนตามเมื่อกี้
อ๋อ
โอ้โห
นี่แทงเราก็ปัดออกได้เป็นแม่ชีอะแม่เธออะ
เหมยนี่น่าลำใหญ่จริงๆมึงเปิดกูก็เปิดอ่ะเอาสิ กูทำยอดแล้วกูไม่สนใจแล้ว
อีเหมยตายไปละ ดันมาเลยใครว่างเออ
ดันอยู่อยู่มันมันเพื่อนดันอยู่
โอ้ยกระสุนไม่ใช่ระเบิดหมด บ้าเอ้ยโอ้โหตรงนั้นเลย ผิดไปนู่น
โอ้ยเหมือนฉันกำลังโดน โดนพระเจ้าสับ
โอ้ยโอ้ย
ปี
โอ้ย
โอ้ย
ปี
ระวังโอ้ยเพิ่งเกิดนอ อืม
มาเร็ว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 ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ดีว่ามาแล้วพี่ ดีว่ามาแล้วคุณพ่อ หมดยุคมึงแล้วค่ะ ดีว่ามาแล้วครับพ่อ
นี่มันติดของละ
ติดของ
ตัว
ข้างข้างนี้มีกสิเดชครับพ่อ
เอ้ยกูติดกับใครเนี่ย
กับข้าวมาแล้วกับข้าว
อุ้ย
ดีว่าอยู่ข้างนอกคุณพ่อ
กูแอบก่อนเด้อ
อุ้ยตายแล้วเฮ้ที่จะทุบ
รับทราบค่ะคุณพ่อ ระวังตรงนั้นเสียนะคะคุณแม่พ่อ อีนางฟ้าเปิดตีครับพ่อมามารับฮิวหน่อยพ่อมาแพ้แพ้หม้อ
โอ้โหย กูไม่ไหวละ
ตรงนั้นอยู่กับมึงเต็มเลยแพ้หม้อพ่อแม่พ่อแม่พ่อแม่ไม่รอด
สัตว์เอ้ยไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ว้ากูจะออกไปตอนนี้อีกแล้วเหรอ
ตายถ่ายแล้ว
อินในไทย
อ๋อ <laughs> ไหน ยังไม่จบเลยไหนถ่ายซะแล้ว
ในไทย
แล้วมันยิงกูคนเดียว
อีเฮีย Mercy อย่ามั่น นี่เล่นตามกู กูบัญญัติเอาไว้แล้วว่ากูเล่นได้คนเดียวค่ะ
นี่อิลิโกะไม่ยอมกลับบ้านไม่มีใครมารับมึงแล้วไอ้สัตว์ หีแข็งเลยสิ
อือหือ
โดนเหมยไล่จีอ่ะ
เลียอร่อยเลย
เออ
เลียเย็นเลย
สามเอ็ด สามสอง โอเค
อ่ะนับต่ออย่าหยุดนับอย่าหยุดนับมันจะเร็วขึ้นถ้านับไปเรื่อยๆ
โอเคได้สัก ได้สักหก ได้สักหกสิบ
ออกเสียงด้วย
สี่สองห้าสิบ
เหรอโดนใคร
ฉันเอาอีเมอร์ซี่ โดน Mercy แล้วก็ ผู้หญิงสักคนดีว่า
พี่เกตพี่เกตฮิวฮิวฮิว
อะไรอ่ะ
ชนะแล้วไปเลย
ไม่ระงับเลยให้มึงกด
โอ้ โอ้
รัวขนาดนั้น
<chuckles>
ไม่ระงับบ้างเลย
<chuckles> ไปไหน
ไปนี่จ้ะเนี่ยอ่ะกดปิงไม่ได้หาเอาเอง
เราเข้าเกมมายังครับ
อ้าวมัน
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มันจำกัดแล้วมันไม่ให้กดแล้วอะ <chuckles>
มันยังขึ้นอยู่เลยน่ะสัญลักษณ์บวก
<chuckles>
อ่ะเดินมาเลยถึงแล้ว เราจะไปซับเลือดซับหนองให้นะจ๊ะ
<chuckles> โอ้โหแทบตาย
น่ากลัวอันตราย
อ่าไปเราถอยถอย เห็นไหมตายแล้วนะ
ครับผม
มันมาหาฉันจ้า
ชิบหายละ เอากูขังตัวเองอยู่ในนี้
เอาออกสิกดได้ปะ ชีฟีดและเบคลาสให้หมดเลย
เอามันรอดไอ้เหี้ยคาวบอยรอด
นัดอะไรอะไม่มีใครเลยอะ
อ่ะถอยมาเลยถอยมารับ
ถอยยังไงถอยยังไงมันมันดึงหมดเลย
พยาบาลเลยปฐม เดินเลยเดินปุ่ม
ดึงหมดเลย
S ปุ่ม S อะค่ะเดินถอย
ไม่ได้เลย
ได้ปะได้ปะ
ต้องฆ่าอี Mercy ว่ะ อี Mercy มันเป็นงาน
พี่เกตฮิว
ฉันฮิวอยู่ฉันฮิวแทงอยู่แป๊บหนึ่งสิ ที่กูคนเดียวเลยฮิวทั้งเกมอีนั่นทำอะไรอะไม่ด่ามันเลย
วีน
ฮิวน้อยกว่ากูอีก
เฮ้ย
กูรับจบหมดเลย
เอาเอาเฮ้ยทำไมไม่กลับเข้ามา เนี่ยออกไปทำไมอะงง งงเลย
กูโดนอะไรกับดักใครเนี่ยใครมาหนีบกีกู สัตว์
โอเคจบ
ชนะแล้วไอ้เหี้ย
อ่ะปิดเลยปิดทางเข้า
จบสักที
ประตู
ทางด่วนปิดอะไรให้หมด อีห่าอุ้ยเสียงใกล้มากดีนะปิดไว้
นนเปิดสวรรค์
โอ้ยเหนื่อยชิบหาย
อ่ะอ่ะอ่ะแค้นไม่เลิก
อ่า
ไม่ปงอะ
เลยเนี่ยลองดูลองดูลอง
ซื้อทำไม ฉันเมน Mercy ค่ะ
<laughs> กดไหมอ่ะ
ยังไม่เห็นมาเลยไป
กดก่อนก็ได้
เออไม่เป็นไรหรอกค่ะเวลา
มันบอกว่ามาแล้วพิมพ์กำลังขึ้นมาเนี่ย
เอาสรุป
มาแล้ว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 
สรุปยังไงเนี่ยงงไปหมด
เออเดี๋ยวปีบอกมาไม่มาอะไรอ่ะเพื่อนเขาก็รออยู่
เออ
อ่ะแล้วแล้วออกเกมแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืมเนี่ยเดี๋ยวเข้าใหม่เข้าใหม่ เมื่อกี้ไปรับเงินมา
เฮ้ย skin กวางเรนเดียร์
ขอบคุณนะ
อืม
พ่อถูกหวย
เหมือนแม่ฉันเลยฉันถูกสองพัน
นะ
พ่อ
วันนี้แม่วันนี้แม่ก็ถูก
พ่อถูกไป
พวกผู้ใหญ่เป็นอะไรกันอะ
ฉันฉันก็ไม่ถูก
พ่อถูกไปห้าหมื่น
ไม่ถูกออกไปใครแม่ใครไม่ถูกออกไป
ฮะ
พวกผู้ใหญ่เป็นอะไรกันถูกหวยบ่อยมาก
แม่แม่ฉันแม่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 ฉันไม่ถูก
แม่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 
แม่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 
อ่ะกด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 
แม่ก็ถูกหมื่นหนึ่ง
อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก
อ้วน
แปลได้หลายความหมาย
อะไรอ่ะ
บุมบุม นี่ skin ฉัน
นะ
นี่ค่ะ
อืม
skin ฉัน
ใคร
ไม่สมปดี
ตดอ่ะ ใคร
หยุดนะคะหยุดหยุดก่อนค่ะหยุดหยุด
กูขี้
ไหนไหน
หยุดดูอ่ะไปทางนู้นค่ะ
เห็นนะเอาใหม่
เอาใหม่ หยุดค่ะ และไปทางนู้นไปทางนู้นเลยไปเลยไปได้โอเค
เชื่อค่ะ มึงแมวข้างแมวนอกบ้านมันเงียบมันร้องไม่หยุด
เรารู้ได้ไงว่ามันเงียบ
มัน มันติดสัตว์อ่ะ <laughs> เนี่ยมันร้องเนี่ย
โอ้ยหิวหิวหิว
โอ้ยตายจะตาย
ใช่ค่ะ
อีทอมอ้วนอีสัตว์ตายซะ
เอ้ย บันบัน เจ๋งเจ๋งจริง
ขอเลือดหน่อย
อ่ะรับโยน
มันทุบอีนั่นขึ้นมา
เธอปางพิเกตที่เดิมบริเวณอะไรวะ
ฉันปัดได้
ไอ้เอ้ยตายห่าแน่เลย ขอเลือดด่วนเลย
โอ้ย
ขอเลือดด่วนเลย
อ่ะเช็คหน่อยว่าเขาเลือดเขาอยู่ตรงนี้กัน
อะฮิวกูอย่างเดียวค่ะ ตายซะ
ตาย
ไม่โดนเลย
ยินบอกเลยให้มันดิ
ไอ้เหี้ย
นักล่านใช่ไหมอ่ะหนีอีก นี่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 แน่ปัดเลยปัดหนีแหก
ลุมลุมมันเลยลุมมันเลยมันจะได้ไม่มีแทง
อุ้ยอ้าว
โอ้ยแล้วกูยิงเป็นเป้านิ่งเลย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนั่น damage สามพันแล้วเหรอ
อุ้ยเออ
เตี้ย
ทำไมมันบ้ามันเวอร์ขนาดนั้นนะ
ป้อมมันฟรี
อีแคระ
<laughs> ไออิน
แล้วลมจุกอยู่ในคอ
เป็นแบบป้อมมันฟรี อินนะไออิน
อย่ามาเหยียบเส้นชัยกู ไอ้เฮียนี่
เออ
ต้องโดนอมควยซะแล้วมึงอ่ะ
ไม่ตาย
แซ่บแซ่บแซ่บ
เห็นป่ะฉันคิวได้สองแล้วฉันเก่งไหม
เก่งค่ะ
ใครการซีนกูตรงนี้คะ ฮะเฮ้ยกำจัดป้อมเร็วเพื่อน
รับทราบมาดาม
อ่ะลุมฮิวกูเลย ฉันโดนลุมอยู่ เปิดอันติเมตกดเล็กใช้ไงอ่ะ
กดต้องมีชาร์จพลัง
จะเอากูเหรอ
โอ้ยเลื่อนเลื่อน
มีใครอยู่แม่ไหมเนี่ย
อันติมันใช้ไงนะ ก็ต้องกดอะไรซ้าย
ช่วยด้วยจ้า
กดซ้ายแต่พี่เกดต้องแบบ
เอ้ย
ชาร์จพลังแล้วก็บึ้ม
กดค้างอะเหรอ
ซ้ายพี่
จะไม่มีใครหน้าไหน เข้ามากล้ำกายย่างก้าว
เนาะ
เข้าใจปะ คริส ไอ้นั่นจะตาย เออ
ช่วยด้วยช่วยด้วยอ๋อ I need healing
ค่ะ รับทราบค่ะ
มาแล้วหุ่นดันเห็น
ฮะ ลันเฮน
ดันหุ่นแล้ว ระเบียงเต็มเลยระเบียงระวัง มาใต้สะพานได้ แล้วทำไมหุ่นไม่เดินนะ อะไร
ดีว่าสาวอยู่ข้างใน
อุ้ยเกือบโดนนะ
ฉันไม่สนแล้วเหมือนกัน ผีระเบิดเถิดเทิง
ไอฮิว พิวปี้เลย
แม่มึง
เฮ้ยกูตายแล้วไม่ทันฮิวแล้วมันมาข้างหลังจังแล้วอะ
เอาอีกแล้ว
เอาเลยค่ะแม่
แค่นั้นเปลี่ยนตัว
สามสี่อึ๊บอึ๊บ
ออยออยออยร้อนร้อน
เออ
อึบไหลยกยกยกอึบไหลยก
มันฮิวไม่ทันสัตว์
เฮียเฮ้ย ใครหล่น
<laughs> พี่ไม่ยังค่ะ จะตายค่ะตายแล้วค่ะ รับเยอะค่ะ
ฉันลงล่างแล้ว ฉันอยู่ข้างล่างแล้ว โอ้ยคอมกูจะระเบิดไหมเนี่ย
หีระเบิดก่อนละทีเนี้ย
โอ้ย อ่ะ กูอุตส่าห์ดันไปนั้น หุ่นค้างอยู่ หุ่นค้างอยู่ วิ่งลงมาแล้ว
อีนี่เขาคิดจะช่วยกูไหมอะถามหน่อย
เดี๋ยวฉันดูดได้ ฉันรวบ
อ๋อเจ็บจังเลยเนี่ย
รวบตึงได้
ไปปิไปอยู่ข้างหน้ากู
มามา ใครอยู่ไหนอะไรยังไง
เอ้ยอีว่าจะตายโอเค
เออ
เย่ สัตว์ไอ้เหี้ย
หยุดนะคะ ดูค่ะหยุดก่อนค่ะ
ใครแอนฮี
โอ้โห
แหม